สวัสดีครับ พบกับเราช่อง Station ที่ สี่สิบสี่ นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเกมนะครับที่น่าเล่นในมือถือนะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ห้า เกมนะครับ มีเกมอะไรบ้าง ลองมาติดตามกันเลยครับผม N-INNOCENCE เกมนี้เป็นเกมมือถือแนว แอคชั่น อาร์ พี จี จากค่าย อาซาบิโม นะครับ สร้างมาจากสามตำนานเทพเจ้าชื่อดังอย่างเทพเจ้าของญี่ปุ่น เทพเจ้ากรีก และตำนานนอร์ส เกมนี้จะสะสมเหล่าตัวละครที่มาพร้อมพลังแห่งเทพเจ้าและทักษะเฉพาะ นะครับ จัดทีม สี่ ตัวละครวางแผนในการต่อสู้ ตะลุยดันเจียน ล่าบอส อีกทั้งยังสามารถสลับควบคุมตัวละครได้อย่างอิสระ อัปเกรดทีม สนุกไปกับเรื่องราวน่าติดตามนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store และ Google Play นะครับ เป็นเกมหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยครับ Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์ เกมนี้เป็นเกมมือถือแนว ทรี ดี Turn Based เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี จากค่าย Red River Technology Corp สร้างมาจาก ไอ พี อนิเมะยอดฮิตจากจีนอย่างตำนานจอมยุทธภูตถังซาน สร้างทีมวิญญาจารย์ในแบบของตัวเอง เข้าประลองในสังเวียนใช้สกิลในการต่อสู้ ลุยในเนื้อเรื่องตามแบบต้นฉบับล่าอสูรวิญญาณหาวงแหวน มีระบบ ซี โอ โอ พี ใครที่เป็นแฟนอนิเมะน่าจะอินไปอีกขั้นแน่นอน ติดโหลดได้ใน App Store และ Google Play Time Defender เป็นเกมมือถือแนว อาร์ พี จี Tower Defense จากค่าย Vespa เรื่องราวหลังเกิดล่มสลายของกรุงโตเกียว จึงเกิดกลุ่มเหล่าฮีโร่ที่รวมตัวกันเพื่อกอบกู้โลกอีกครั้ง สะสมฮีโร่กว่า เจ็ดสิบ ตัว วางแผนกลยุทธ์จัดทีมพัฒนาทีม เพื่อผ่านด่านหลัก ด่านย่อย ดันเจียน เรดบอส จัดเต็มฉากคัตซีนอลังการ และเสียงพากย์สมจริงจากทีมพากย์คุณภาพ โหลดได้ที่ App Store และ Google Play Bomb Tank เกมมือถือแนว Turn Based วางแผนกลยุทธ์จากค่าย Wonderland Games ที่ต้องคำนึงถึงหลักการพาราโบลาในการยิงขีปนาวุธโจมตีฝ่ายตรงข้าม มี สิบสอง วิถีกระสุนให้เลือกปรับใช้งาน พัฒนารูปแบบการเล่นของตัวเอง ปรับแต่งการรบ ปลดล็อกป้อมปืนในรูปแบบของตัวเอง ระบบสัตว์เลี้ยงสุดน่ารัก การแข่งขันกับผู้เล่นทั่วโลกในแบบเรียลไทม์ งานภาพกราฟิกสีสันสดใสน่ารัก ดาวน์โหลดได้ใน Google Play Love Destiny ตำนานมังกรหยก เกมมือถือแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี จากค่าย IndoFun Games ออกเดินทางท่องยุทธภพในรูปแบบสามมิติ บรรยากาศงดงามสวยสมจริง ออกเดินทางสำรวจบ้านเมือง ป่าไม้ แม่น้ำ มหาสมุทร ฝึกฝนวิทยายุทธเลือกเส้นทางในการเติบโต ปลดล็อกทักษะพัฒนาความสามารถ ผนึกสร้างกองกำลังกับสหายรู้ใจและยึดครองยุทธภพให้กลายเป็นหนึ่งเดียว ดาวน์โหลดได้ที่ App Store และ Google Play ครับ ก็ทั้งหมดก็คือ ห้า เกมมือถือในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ที่น่าเล่นก็ดาวน์โหลดกันมาเล่นได้นะครับ สำหรับคลิปต่อไปจะมีเกมใหม่ๆ อะไรมาแนะนำก็โปรดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Station ที่ สี่สิบสี่ ด้วยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
Feeling good, yeah, you got me feeling numb. Touching on your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb.